นี่คือจุดต้องห้ามกลางทะเลที่ไม่มีใครกล้าผ่าน และถ้าคุณบังเอิญหลงเข้าไป คุณอาจไม่มีวันได้กลับออกมาอีกเลย บนโลกของเรามีพื้นที่ลึกลับแห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่ากลืนกินทุกสิ่งที่เข้าไป และถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนกล้าที่คิดจะท้าทายอาถรรพ์ที่นี่ คุณอาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งตำนานที่สาบสูญไปตลอดกาล มันคือเบอร์มิวดาไทรแองเกิลหรือที่หลายคนเรียกว่าสามเหลี่ยมปีศาจ ซึ่งตั้งอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติก ระหว่างจุดเชื่อมต่อของฟลอริดา เบอร์มิวดา และเปอร์โตริโก ฟังดูไม่น่ากลัวใช่ไหมครับ แต่นี่คือพื้นที่ที่มีเรือและเครื่องบินหายสาบสูญไปนับไม่ถ้วน บางลำก็หายไปเลย ไม่มีการติดต่อได้อีกเลยแม้แต่นาทีสุดท้าย ไม่มีสัญญาณเตือน ไม่มีการขอความช่วยเหลือ และที่น่าขนลุกกว่านั้น ไม่เคยมีการพบซากอะไรเลยครับ และทำไมใครๆถึงกลัวที่นี่นักล่ะ เพราะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีผู้คนมากมายที่เข้าไปในเขตนี้ แล้วก็หายไปเหมือนไม่เคยมีตัวตน ทั้งเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ เครื่องบินทหาร เครื่องบินพาณิชย์ หรือแม้กระทั่งเรือประมงธรรมดาธรรมดา ยังไม่มีใครให้คำตอบที่ชัดเจนได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ บางคนเชื่อว่าเกิดจากคลื่นแม่เหล็กที่ผิดปกติ บางคนบอกว่าเป็นพายุหมุนที่แรงเกินกว่าที่เครื่องมือจะตรวจจับได้ แต่บางทฤษฎีที่ลึกลับกว่านั้น เชื่อว่านี่อาจเกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวหรือมิติที่สาบสูญไป แล้วถ้าวันหนึ่งคุณมีโอกาสล่องเรือผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา คุณจะกล้าข้ามเข้าไปในจุดลึกลับที่ไม่มีวันหวนกลับนี้หรือเปล่าครับ